ยกที่สามของมวยคู่ที่สองครับ นำโชคบุญลานามวยไทยเจอชินอิจิเอ็กซินิคอนยิมครับยกนี้มาแล้วครับเดินเร็วขึ้นครับนำโชคนี่แหละครับโอ้ยต่อยลำตัวเตะซ้ายไป ซ้ายล้วนๆจากเชียงใหม่ครับ ขยับขยับเดินโยกเข้าหาต่อชินอิจิไม่เป็นเป้านิ่งครับกระแทกขวาแล้ววนออกไปรอบๆนี่ครับเตะขวามานี่ครับแกดีดไปเรื่อยครับแข้งขวาของแกวางแข้งหน้าได้ดีครับเอาแล้วครับชินอิจิเตะแล้วฉากออกไปครับ
เนี่ยเล่นฉาบฉวยเก็บกินครับอ่าแต่นี่นำโชคครับ พยายามโชว์แล้วครับ ต้องฮึกเหิมขึ้นมาหน่อยครับนำโชคครับตอนนี้นี่แหม เอฟ ซี ทางแฟนเพจ Facebook มวยดอยพันดุบุญลานนามวยไทยที่รอลุ้นรอเชียร์อยู่ครับ
นี่ครับ
ต้องพยายามเร่งพยายามยกระดับขึ้นมาครับเนี่ยครับตัดเวทีเข้าไปครับปัดซ้ายต่อยลำตัวนำโชค
นี่นะครับต้องกระชับพื้นที่ครับนำโชค อยู่นอกไม่ได้อยู่ห่างไม่ดีครับ ไล่จีแล้วต้องเข้าไปครับนำโชค เอาละครับแม่ขยับพอหยุดปั๊บได้แข้งขวาก็ทักทายมาตลอดจากชินอิจิ เอาครับชินอิจิ ทิ้งหมัดขวามาขวามาอีกครับโอ้โหออกมาแต่ละครั้งนี่นำโชคเริ่มจะโต้ช้าลงไปพอสมควรครับ
โอ้โหด้วยความใหญ่ความหนักด้วยครับบางทีโดนเข้าไปนี่ดู หมัดขวามาครับชินอิจิครับนำโชคขยับจะเอาคืนเจอแข้งขวาก่อนครับจะเอาคืนเอาคืนด้วยลูกอะไรดีได้ไม่ได้ครับเจอแข้งขวาอีกแล้วครับพยายามต่อยหมัดคืนก็ยังโดนไม่เต็มนะครับเอาแข้งซ้ายโดน
นี่นะครับเริ่มจะวางแข้งได้ดีครับนำโชค เดินได้ต้องเดินต่อครับนำโชค รอช้ารอนานไม่ได้ครับผลงานกำลังดีต้องเดินไล่จี้ต่ออ้าวเตะซ้ายเข้ามายังไม่ได้ เปิดฉากต่อครับนำโชค ชินอิจิก็พยายาม กระแทกยับซ้ายเป็นการเบรกเกมครับอ้าวเตะขวาเข้าไปอีก วางแต่ละครั้งนี้บังไม่ทันครับนำโชคเอาละครับจังหวะต้องแลกมา ต่อยหมัดก็ยังไม่ค่อยเข้าเป้าเท่าไหร่ครับ
ซ้ายหน้าครับพยายามยับยับกระแทกกระแทกเอาไว้ครับชินอิจิครับ โอ้ยนำโชคแหม่ไปเตะล่างแต่ตัวเองโดนข้างบนครับเจอแข้งขวาของชินอิจิอีกแล้วครับนำโชคนำโชคขยับเข้าไปครับ เตะซ้ายชินอิจิเตะขวามา
ครับนำโชคท้อไม่ได้ครับเวลายังพอมีเหลือทุกอย่างยังเป็นไปได้ครับ อย่างแรกก่อนต้องขยันเดินมากกว่านี้ครับนำโชคต้องเพิ่มสปีดในการเดินแล้วครับ ขยับเดินโยกต่อเดินช้าชินจิมองเห็นก็จะลำบากครับ ไล่จี้ยังไล่ไม่จนกระดานครับนำโชคแหมออกอาการอึดอัดครับไล่ยังไงก็ไล่ไม่ทัน เอายังไงดีครับนำโชคชกไปจินตนาการไปครับ จัดตัดพื้นที่ยังไงอ่ะครับเตะขวามาได้มาหนึ่งดอกก็ซ้ายครับ ซ้ายนำโชคเริ่มจะทำงานได้ เดินเข้าหาอีกครั้งครับนำโชคอ้าวครับแม่ขยับโยกโดน เบรกเกมครับหมดยกที่สามครับพักสักครู่สามยก เป็นทางด้านชินอิจิครับค่อนข้างจะอาวุธได้จุกจิกกว่า มายกนี้ครับนำโชคตัดสินใจจับได้ทันทีครับนอกสู้ไม่ได้มาลุ้นที่วงในกันต่ออ้าวแล้วครับแม่ที่ไหนได้ครับ เริ่มจะจับได้แต่ชินอิจิก็สู้เขาตลอด สุดท้ายนำโชคเบียดกระชากไปครับลุกขึ้นมาสู้ต่อครับชินอิจิ อ่าครับยิงลำตัว ยิงหมัดลำตัวแล้วก็ชากเข้าไปครับนี่ครับโอ้ยต่อยล่างสลับบน สปีดหมัดก็ยังใช้ได้ครับนักชกจากชาวญี่ปุ่นรายนี้ครับ
พยายามต่อยดักไว้เรื่อยครับถีบไว้ด้วยครับชินอิจิครับนำโชคก็ขยับเข้าไปครับ กระชับกระชับเข้าไปครับ
โอ้ย โดนยับแล้วมีอาการอีกแล้วครับนำโชคนี่นะครับลูกจุกจิกจากชินอิจิวันนี้นำโชคจับทางไม่ได้เลยครับ
โอ้โหเนี่ยครับพยายามหมุนออกข้างครับไม่เป็นเป้านิ่งมาคอยแยบไว้แล้วมีแข้งขวาครับพี่น้อยครับแต่ละแข้งเนี่ยโอ้โหมาเต็มเต็มคำดีเหมือนกันนะ
นี่แหละครับก็ต้องยอมรับว่านาทีนี้นักชกจากญี่ปุ่นนี่แต่ละรายนี่อันตรายทั้งนั้นครับ
ครับผมอตล
เรียกว่าเขากำลังแข่งกันทำผลงานครับ นี่นะครับโอ้ยแข่งมาซ้ายขวาโต้ขึ้นมาจากชินอิจิครับ ยังไงต่อครับนำโชค อยากจะเป็นผู้ชนะ จินตนาการกับอาวุธต้องมาพร้อมกันแล้วนะครับคุณเอกครับ
โอ้โหเจอขวาอีกแล้วเจอขวาอีกแล้วครับ ซ้ายซ้ายพยายามเตะคืนไปครับนำโชคครับ หลวมนะครับเมื่อสักครู่ครับแต่ไม่ได้โดนสวนครับ ขยับเข้าไปครับ นำโชคคือยังไม่ยอมอยู่แล้วครับ คือคือค่ายบูรณามวยไทยไม่ไม่ค่อยยอมใครง่ายๆอยู่แล้ว
ไม่มียอมครับ
เออ
ใจสู้เกินร้อยแน่นอนครับแต่จังหวะยังขาดขาดเกินเกิน อ่าแล้วครับ นำโชคเตะไปออกอาการล้าเหมือนกันครับน่านะครับเตะซ้ายได้มาหนึ่งดอก ไม่เป็นไรครับโอกาสยังพอมีครับ
โอ้โหแข้งขวาครับ แข้งขวาอีกแล้วครับโอ้โหดูแต่ละลำเต็มๆเหมือนกันนะ นำโชคขยับเข้าไปครับ โดนขวาอีกแล้ว อืม
โอ้โหนี่ภาษาบ้านๆเลยว่าเตะไม่เลี้ยงครับวันนี้
ครับผม
ขยับปุ๊บโดนปั๊บขยับปุ๊บโดนปั๊บครับ นานๆจะได้มาสักทีหนึ่งครับนำโชค อ่าก็ยังมี เอฟ ซี คอยเอาใจช่วยครับเอาละครับแต่ขยับนี่แหละครับ ขยับทีไรนี่ ทางด้านชินอิจินี่เก็บกินตลอดครับ เก็บรายละเอียดได้ดีครับ พลาดเมื่อไรหลวมเมื่อไหร่ก็โดนจิ้มโดนจ้วงเมื่อนั้นเหมือนกัน
พยายามเนี่ยครับจะทำเหมือนกันเลยครับนำโชคครับ <laughs> อ่ะแต่มีความความความต่อเนื่องด้วยครับ เจอแข้งขวาอีกแล้วครับโอ้โหเตะทีนึง
โอ้โหเตะหมุนแล้วลูกนี้ เอียงไปเอียงมาครับรับแข้ง อ้าวครับเตะขวามาอีกสายมายังไม่ได้ครับพลาดเป้าเหมือนเดิมหมดยกที่สี่ครับหมดยกที่สี่ พักให้น้ำสักครู่แล้วมาลุยกันต่อในยกสุดท้ายครับ
อ่ะเดี๋ยวดูครับว่าแหม ยกนี้ของนำโชคจะฮึดแบบไหนครับจะต่อยก็โดนศอกดักมาอีกครับนำโชค ยังสู้อยู่ครับโดนหิ้วคอซะแล้วครับ
นี่ครับนำโชคกระโจนเข้าหาครับพยายามทิ้งหมัดซ้าย จะพลิกเกมด้วยหมัดนี่แหละครับนำโชค วงในมีศอกสลับอีกกระชากทิ้งไปครับแหมลูกนี้ไม่ปั้มแล้วครับรอลุ้นหมัดลุ้นศอกล้วนๆครับนำโชควิ่งเข้ามาหา นี่นะครับพอวิ่งแล้วกลายเป็นมวยสเปซสปาก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยต้องมีสักหมัดที่เข้าเป้า
คือจะแพ้จะชนะไม่รู้ครับ แต่ผมเชื่อว่ากุศโลบายของอาจารย์บุญนำเกตบุษบานี่คือต้องสู้อย่างเดียว
ใช่ครับแพ้ชนะไม่มีใครว่าครับ
ต้องสู้ครับ ต้องสู้ครับ
ขอเพียงสู้ให้เต็มที่นี่แหละครับนำโชคโอ้โดนโบหมัดอีกโดนแล้วมีอาการทันลาครับแต่ไม่เป็นไร
แล้วเขาก็สู้ครับ
ลุ้นกันต่อครับนำโชค เดินหน้าลุยครับจิ้มหมัดซ้ายเข้าไปสายเติมเข้าไปอีก ชินอิจิก็ยกการ์ดสูงๆครับปลอดภัยไว้ก่อนครับ เซฟอย่างเดียวตอนนี้ชินอิจิ ไม่จำเป็นก็ไม่แลกแล้วครับ
สู้ต่อไปครับนำโชคครับ ก็ชื่นชมในหัวจิตหัวใจนะครับ แล้วก็ชมเชยไปยังชินิจิด้วยครับแบบโอ้โหไม่ธรรมดาครับเออปกติ
วันนี้มาดีมาดี มาเครื่องบินครับมาดี
ครับผม
คงจะไม่มีใครนั่งรถทัวร์มาจากญี่ปุ่นนะ
ดีไม่บอกว่าเดินมา
ถือว่ามาดี
ชกเพชรยินดีไฟแรกไหมครับชินิจิ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาครับ
รอดูว่าพิกัดนี้ครับ พิกัดนี้
ร้อยสิบแปดไหมเนี่ยอืม
ร้อยสิบแปด ไฟหน้าเจอใครดี
ครับผม
นี่คือคำถามครับ
จัตุรัส
แต่ตุลาร้อยยี่สิบสามยังต่ำครับ
ครับผมเพชรบุญช่วย
เพชรบุญช่วยก็ร้อยยี่สิบห้าครับ
ครับผม
เอาก็ <laughs> เอาใครดี มันต้องมีตัวชกนะฮะ ไม่เกินกำลังของทีมงานเพชรยินดีอยู่แล้ว โอ้ยลูกถีบลูกนี้ หน้าลอยไปลอยมาครับนำโชค วันนี้ดูแล้วแหละโชคไม่ค่อยจะเข้าข้างนะครับ แต่ก็ได้เห็นถึงความเป็นนักสู้นะครับ
สู้ ครับ
แพ้แบบนี้ไม่ว่ากันครับ
สู้สู้สู้
เจอคนที่เก่งกว่าเราก็จะต้องมีสภาพนี้แต่ วันหนึ่งถ้าเราไม่ท้อ ก็ต้องเป็นผู้ชนะบ้างเหมือนกัน
ครับผม
นะครับ
ลุยไปครับนำโชคครับชินิจิก็พยายามถีบดักเอาไว้ครับ
อยู่ในช่วงปลายยกสุดท้ายครับ อีกสามสิบวินาที นำโชคก็ยังคงมุ่งมั่นในการเดินครับ คำว่าท้อแท้คำว่าท้อถอยไม่มีเด็ดขาดกับนักกีฬานี้ สู้ได้ไม่ได้ไม่ว่ากันครับขอเพียงสู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
บวกไปก็เจอเนี่ยครับบวกคืนมาครับ อ่ะหมดยกสุดท้ายครับ
กรรมการกำลังรวบรวมคะแนนครับ จากคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ สุดท้ายแล้วก็เป็นมุมน้ำเงินครับชินอิจิ เอ็กซินิคอนยิมครับ ซามูไรบ้าเลือดจากญี่ปุ่นครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปอย่างสวยงามครับ นี่นะครับจับตาดูไฟหน้าเจอใครดีครับ ในเวทหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์